ค่ะ
วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับประเพณีวันลอยกระทงค่ะ
ค่ะ
ก็คือวันลอยกระทงเนี่ยค่ะ เขาจะมีการเออทำเออกระทงไปว่ายแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ไปลอยที่แม่น้ำ
ไปลอยที่แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระย
แม่น้ำเจ้าพระยา
I
า
เพื่ออะไรคะ
เพื่อที่จะได้ขอขมาแม่แม่คังคง
เย่
คงคา
คงคางค่ะ
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
เพราะว่าเราใช้น้ำทั้งปีเราทำน้ำสกปรกใช่ไหม
เพราะว่า เพราะว่าเราใช้แม่เพราะแม่น้ำแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาเขาเขามีน้ำให้เรากินกินทุกปีใช้ทุกปีแล้วก็แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟด้วยค่ะทุกปีทุกวันด้วยค่ะ
ก็คือเราก็คือเราทำน้ำสกปรกเนาะเราก็จะต้องขอขมาพระแม่คงคา
ได้ค่ะ โดยการทำกระทงไปลอย
ใช่ แล้วก็วันวันลอยกระทงนี้เป็นวันที่ดวงจันทร์มันทำไมคะ
มันมันตกเร็ว
มันเต็มเลยไหมเต็มดวง
มันเต็มดวงแล้วก็แล้วก็เขาวิธีทำแล้วกระทงก็วิธีทำกระทงเขาก็แค่ใช้ของธรรมชาติมาทำอย่างเช่นดอกไม้ใบใบตองแล้วก็เทียนธูปเทียนค่ะ
อืม ค่ะ
หรือจะใช้อาหารปลาก็ได้
เช่นอะไรคะอ่านปลา
อาหารปลาก็เป็นอาหารข้าวโพดของปลาเป็นสีสีทำเป็นรูปรูปต่างๆค่ะทำเป็นรูปเป็ดรูปเต่ารูปต่างๆค่ะ
อ๋อ กระทง อืมอันนี้มันย่อยสลายได้เนาะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
เอาให้เอาให้ปลากิน
อืมถูกต้องเพราะมันพอวันพอวันรุ่งขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะละลายกลายเป็นขนมให้ปลากินได้
อาหารให้ปลากินได้
ใช่
แล้วก็แล้วก็เออวิธีทำง่ายกว่าใช้ของธรรมชาติของธรรมชาติก็คือของธรรมชาติมันทำยากก็คือต้องใช้แม็กแล้วซึ่งแม็กมันไม่มันมันจะมันจะใช้เยอะมันต้องใช้เยอะเขาก็เลยใช้น้ำแทนถ้าใช้อาหารปลาใช้น้ำไปติดใช้น้ำชุบๆนิดนึงแล้วเอามาติดถ้าเราถ้าเราใช้น้ำเยอะมันก็จะเหี่ยว
ค่ะ อืม อืมจ้ะ
ข้อแย่ของมันแต่ข้อดีของมันก็คือมันย่อยสลายได้แล้วมันเป็นอาหารของปลากินได้
เก่งมาก
แล้วก็มันจะง่ายกว่า
แล้วประเพณีลอยกระทงนี่มีมาตั้งแต่สมัยไหนพอรู้ไหม
ไม่เคยรู้ค่ะ
โอ้สมัยสุโขทัยเลย
ใช่แล้วก็
สุโขทัย
แล้วก็วันลอยกระทงก็วันประเพณีเออสิบสองหรือ
เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองค่ะ
อ่าน้ำก็นองเต็มตลิ่งก็จริงๆเพราะว่าน้ำขึ้นช่วงนี้มีน้ำขึ้นที่เจ้าพระยาใช่ไหม
เยอะมากค่ะและเรา เขามีน้ำเยอะเพราะว่าเขาเอาน้ำพวกนี้ให้เรากินน้ำให้เราค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำ
โอเค หมดยัง
หมดละ
นะประเพณีลอยกระทงเนี่ยบางคนก็จุดเทียน เล่นไฟเล่นไฟก็คือเขาจะเล่นพลุไฟจุดพลุไฟใช่ไหม
ใช่ค่ะจุดพลุแล้วก็
อ่ามันจะดังปุ้งปังปุ้งปัง
แล้วก็พลุมันก็จะขึ้นไปข้างบนค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกเขาแล้วเขาเรียกว่าเขาก็จุดพลุกันเพื่อเฉลิมฉลองในวันลอยกระทง
หรือ หรือเขาเนี่ยค่ะเอากระทงเนี่ยค่ะไปลอย
อ่าสมัยแม่เด็กๆแม่ก็จะไปวัดตอนเย็นๆไปปล่อยปลาด้วยแล้วก็แม่ก็จะไปทำบุญด้วย
อาร์ตี้จำได้เลยนะคะว่ามัน
ทำบุญที่วัดด้วย ฮะ
ว่าเขาจะขายพวกสายไหมด้วย
เออวิน่าไปเนาะ
ใส่ สายไหมเยลลี่ต่างๆนี่เต็มค่ะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวบอกป๋าไปดีกว่า โอเคค่ะ
ยังแถมมีเยลลี่ที่มันแบบมันจะเป็นพลาสติกเล็กๆอะแล้วเราก็เอาปากเราดูดเข้าไปอย่างนั้นนะคะมันก็มี
อ่า วุ้นวุ้นก็เรียกวุ้นในหลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
หรือเยลลี่น้ำน้ำในหลอด
โอ้ยนึกสนุกอยากจะไปเล่นโอ้ยเขามีงานวัดด้วยนะรู้ไหม งานวัดมียิงปืนมียิงปืนลูกโป่งแล้วมีสาวน้อยตกน้ำโว้อันนั้นสมัยแม่เด็กๆเลยแล้วก็มีเกมให้เล่นต้องเยอะแน่
แล้วก็เขามีขายขนมโบราณด้วยเขามีขายขนมอย่างเช่นสายไหมเยลล่งเยลลี่ใส่หลอดนี่เพียบเลยค่ะ
ใช่ จ้าโอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ